สวัสดีคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะมาเสนอเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่เกี่ยวกับความรัก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ และทรงสร้างสัตว์เพื่อเป็นอาหารให้แก่มนุษย์ และรักประชากรของพระองค์ และลงโทษมนุษย์เมื่อไม่ศรัทธาในพระเจ้า นั่นก็คือการลงโทษให้ไปลงนรกนั่นเองนะครับ ในศาสนาคริสต์นั้นมีความเชื่อเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ เชื่อว่ามีพระเจ้าเพียงองค์เดียว เป็นพระเจ้าผู้สร้างโลก นั่นก็คือพระยะโฮวาในนิกายของโปรเตสแตนต์และ พระยาเวห์ในนิกายของโรมันคาทอลิก และนิกายคาทอลิกนั่นเองนะครับ ซึ่งในศาสนานี้จะเชื่อว่าพระเจ้าองค์นี้ จะสร้างโลกโดยใช้เวลาเพียงแค่ หก วัน ซึ่งพักในวันที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ
ศาสนาคริสต์เชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียวซึ่งดำรงในสามพระบุคคล ในพระลักษณะตรีเอกภาพ คือ พระบิดา พระบุตร และพระจิต และมีคัมภีร์ไบเบิล ศาสนานี้มีผู้นับถือประมาณ สองพัน ล้านคน ถือว่าเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในโลกครับ
ศาสนาคริสต์มีรากฐานเดิมมาจากศาสนายูดาห์หรือศาสนายิว เพราะมีเนื้อหาและความเชื่อบางส่วนที่เหมือนๆกัน โดยเฉพาะคัมภีร์ไบเบิลฮิบรู ที่ชาวคริสต์รู้จักกันในชื่อ พันธสัญญาเดิม โดยอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ห้าเล่มแรกจากทั้งหมด สี่สิบหก เล่มในภาคพันธสัญญาเดิม ที่เรียกว่าเบญจบรรณหรือปัญจบับ ได้รับการนับถือให้เป็นพระคัมภีร์ของศาสนายูดาห์และศาสนาอิสลามด้วยเช่นเดียวกัน โดยในพระคัมภีร์หลายตอนได้พยากรณ์ถึงพระเมสสิยาห์ ซึ่งชาวคริสต์เชื่อกันว่าคือพระเยซู เช่น หนังสือประกาศอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม เป็นต้นครับ
คริสตชนนั้นมีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้าที่เกิดมาเป็นมนุษย์ จากหญิงพรหมจรรย์หรือหญิงสาวบริสุทธิ์นั่นเองครับ โดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านั้นเพื่อไถ่ให้มนุษย์พ้นจากความบาป โดยการสิ้นพระชนม์ที่กางเขนและทรงฟื้นขึ้นมาให้จากนั้นสามวันให้หลัง และเสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาครับ
เชื่อและไว้วางใจในพระองค์จะได้รับการอภัยโทษบาป และจะเข้าสู่การพิพากษาในวันสุดท้ายเหมือนทุกคน แต่จะรอดพ้นจากการถูกพิพากษาให้ตกนรก แต่จะเป็นการพิพากษาเพื่อรับบำเหน็จรางวัลแทนในวันสิ้นโลก และได้เข้าสู่พระราชัยสวรรค์ แต่ถ้าผู้ใดไม่เชื่อจะถูกปรับโทษหลังความตาย
นิกายโรมันคาทอลิกนั้นแปลว่าสากล เป็นนิกายดั้งเดิมที่ยึดมั่นในหลักคำสอนของพระเยซูคริสต์เคารพพระนางมารีอาและนักบุญต่างๆ ภายในวัดของนิกายนี้ จะมีรูปเคารพพระเยซูคริสต์ พระแม่มารีย์ และนักบุญต่างๆ มีศูนย์กลางอยู่ที่นครรัฐวาติกัน มีพระสันตะปาปาเป็นประมุข
ทอดมาตั้งแต่สมัยอัครสาวกกลุ่มแรก โดยถือว่านักบุญเปโตร เปโดรหรือนักบุญปีเตอร์ คือคือพระสันตะปาปาพระองค์แรก ซึ่งได้รับการยินยอมจากพระเจ้าให้ปกครองศาสนจักรทั้งมวล และสืบทอดมาถึงพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก องค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่ สองร้อยหกสิบห้า คาทอลิกนั้นจะมีนักบวชที่เรียกว่าบาทหลวงและซิสเตอร์ คือนักบวชหญิง นิกายนี้ถือว่าบาทหลวงเป็นสื่อกลางระหว่างพระเจ้าและมนุษย์
นิกายออร์โธดอกซ์นะครับ นิกายออร์โธดอกซ์นั้นแปลว่า ถูกต้องนับถือในทางฝั่งยุโรปนะครับ ในทิศตะวันออกเช่นรัสเซีย โดยแยกตัวออกไปจากพระศาสนจักรของกษัตริย์แห่งกรุงคอนสแตนติโนเปิล เพราะเหตุผลไม่อยากอยู่ภายใต้อำนาจขององค์สันตะปาปา ซึ่งมีอำนาจมากกว่าและสูงกว่ากษัตริย์นะครับ มีอำนาจแต่งตั้งและถอดถอนกษัตริย์ได้ในสมัยนั้น โดยที่มิได้เปลี่ยนแปลงข้อความเชื่อข้อความเชื่อของนิกายออร์โธดอกซ์เหมือนกับข้อความเชื่อของนิกายโรมันคาทอลิก มีพระอัยกาเป็นประมุข นิกายออร์โธดอกซ์นั้นยังมีชื่อเสียงที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระศาสนจักรตะวันออก มีผู้นับถือรวมกันประมาณ ห้าร้อย ล้านคน
นิกายโปรเตสแตนต์นะครับ ก็คือนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยนั้นแยกตัวออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิกในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก นะครับ แล้วก็เป็นนิกายที่ถือว่าศรัทธาของแต่ละคนเนี่ยที่มีต่อพระเจ้านะครับสำคัญกว่าพิธีกรรม ซึ่งยังยังแตกย่อยออกเป็นหลายร้อยนิกายนะครับ เนื่องจากว่ามีการเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับ และการปฏิบัติในพิธีกรรมเนี่ยนิกายเนี้ยไม่มีนักบวชนะครับ เชื่อว่าทุกคนสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยบาทหลวง และถือว่าพระเยซูนะครับได้ทรงไถ่บาปแก่ศาสนิกชนทุกคนเมื่อไปเมื่อถูกตรึงไม้กางเขนแล้วนะครับ นิกายเนี้ยครับมีเพียงไม้กางเขนเป็นเครื่องหมายทางศาสนาเท่านั้นนะครับ ก็กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ